ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยฮานอย2ตัวรูดนะครับในงวดวันที่7นะครับ กันยายนพ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับหวยฮานอยนะครับ2ตัวรูดเมื่อวานนะครับก็ไม่ทำ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผิดหวังนะครับก็เข้าต่องวดนะครับเมื่อวานก็ให้เด่นอยู่ที่0กับ1นะครับรูด1ก็จะเจอ3เด้งนะครับก็จะเจอ3 1 1 5 2 1นะครับก็จะเข้า3เด้งนะครับสำหรับ0ก็มา048เลขวิ่งนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทาง31ก็ตัวเจาะด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สำหรับชุด3ตัว FC พี่น้องที่เคารพรักนะครับก็เกียบเข้าโต๊ดนะครับให้850นะครับออก048นะครับแล้วก็ให้008นะครับออก048นะครับแล้วก็841นะครับ ออก840นะครับเน้นๆเลยนะครับเกียบแต้มเดียวตลอดเลยนะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับสำหรับชุด2ตัวนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับวันนี้นะครับเด่นก็คือ7กับ0นะครับสายวิ่งสายรูดรูด7กับ0นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ0นะครับก็จะมี09นะครับ ไปกลับนะครับ09นะครับ07นะครับ02แล้วก็30นะครับสำหรับเด่น0นะครับก็เจาะ4คู่นะครับสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ7ก็จะมี72นะครับ76นะครับ74แล้วก็75นะครับ4คู่เหมือนกันนะครับสำหรับเด่น7นะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็ระวังไว้นะครับผมวันนี้ก็จะมี77 44 00แล้วก็99นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับก็มี4คู่นะครับ4นอยนะครับในรอบ เฉพาะกิจนะครับพิเศษปกติและก็ VIP นะครับ สำหรับแนวทางชุด3ตัวนะครับวันนี้ขอเข้าโต๊ะเต็มๆหลังจากเมื่อวานแต้มเดียวแต้มเดียวนะครับ เด่นๆนะครับก็จะมี807นะครับ430นะครับ แล้วก็172นะครับแล้วก็776นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับในงวดวันที่7นะครับกันยายนพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกัน5 โมงตรงนะครับทางไลฟ์สดเม็ดเดียวนะครับสำหรับวันนี้โชคดีสวัสดีนะครับ